สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเบญจวรรณ ตันเจริญทรัพย์นะคะ วันนี้ดิฉันอยากจะขอบคุณพระเจ้าเรื่องอาชีพการงาน ก่อนหน้านี้ดิฉันเคยทำงานประจำแล้วก็เรียนปริญญาโท พร้อมกัน ซึ่งทั้งทำงานประจำเต็มเวลาและปริญญาโทเต็มเวลาเนี่ยทำให้รู้สึกหนักมากแล้วก็เหนื่อยเกินไป จึงได้ลาออกจากงาน แล้วก็ไปสมัครที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ซึ่งอยู่ใกล้บ้าน แล้วก็ได้เป็นอาจารย์พิเศษ โดยหวังว่า ถ้าทำงานไปสักพักอาจจะได้เป็นอาจารย์ประจำแต่ไปเรียนรู้ทีหลังว่าจะต้องจบปริญญาเอก ก่อนถึงจะได้บรรจุเป็นอาจารย์ประจำจึงทำให้เริ่มอธิษฐานกับพระเจ้าว่าอยากได้งานที่มั่นคงเพราะว่าการเป็นอาจารย์พิเศษก็แค่ชั่วคราวแล้วดิฉันก็อายุมากขึ้นแล้วก็ลูกก็อายุ 7-8 ขวบแล้ว และวันอาทิตย์หนึ่งขณะที่ดิฉันได้นมัสการพระเจ้าในคริสตจักร ดิฉันรู้สึกกังวลกับเรื่องนี้มาก ก็เลยร้องไห้คร่ำครวญกับพระเจ้า จนได้ยินเสียงพระเจ้าตรัสเข้ามาว่าจงวางใจในเราเราจะนำเจ้าเอง ดิฉันจึงวางใจในพระองค์เพราะดิฉันมั่นใจว่าพระเจ้ารักษาพระสัญญาของพระองค์เสมอ แม้ต้องรอคอยนานเป็นเวลา1 ปีที่ฉันต้องเป็นอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร1 ปี จนกระทั่งเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ ดิฉันมีโอกาสได้คุยกับอาจารย์ต่างชาติท่านหนึ่งที่มหาวิทยาลัยที่ดิฉันสอน ดิฉันรู้สึกเป็นห่วงเขามากเพราะทราบว่าเขา มีปัญหาในเรื่องการทำงานในที่มหาวิทยาลัยจึงได้ไปคุยกับเขา เขาก็ได้เล่าปัญหาให้ดิฉันฟัง แล้วก็ได้เล่าเรื่องต่างๆอีกมากมายรวมถึงเขาได้คุยกับดิฉันว่าคุณเป็นคนดีจังเลยนะงั้นผมจะบอกคุณเรื่องนึงตำแหน่ง ภรรยาผมพอดีเนี่ยมีตำแหน่งงานตำแหน่งหนึ่งที่เขาได้เลื่อนขั้นขึ้นไปแต่ว่ายังหาคนมาทำงานที่ตำแหน่งเดิมไม่ได้ จนทำให้ เขาต้องทำงาน2ตำแหน่งควบเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสนใจจะไปสมัครงานในตำแหน่งนี้ไหมที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ดิฉันก็เลยบอกไม่เป็นไรก็ลองสมัครดูก็ได้ จึงไปสมัครกับโดยผ่านภรรยาของเขา และเมื่อไปสัมภาษณ์ในช่วงนั้น ก็ได้ต้องรอคอยอีกประมาณเดือนกว่า2 เดือน เนื่องจากเจ้านายที่รับเนี่ยพักร้อนไปต่างประเทศเกือบ2 เดือนแล้วก็ได้เริ่มงานจริงๆก็คือเมษากลางเดือนเมษาที่ผ่านมา แล้วก็พอเข้าไปในที่ทำงานเนี่ยรู้สึกขอบคุณพระเจ้ามากแล้วก็ประทับใจพระเจ้ามากเพราะว่าประการแรกเนี่ยดิฉันไม่ได้จบทางด้านแพทย์และพยาบาลไม่เคยทำงานโรงพยาบาลไม่มีความรู้ในเรื่องนี้เท่าที่ควร แล้วพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าคนที่นี่ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่กันประมาณ10ปี20ปีเพราะว่าสวัสดิการเนี่ยค่อนข้างดีมาก แล้วก็โรงพยาบาลเพิ่งได้รับรางวัลดูแลพนักงานดีเด่นจากรัฐบาล สวัสดิการที่ฉันได้ก็คือว่าแต่เดิมเนี่ยดิฉันจะไม่ค่อยสบายบ่อยแล้วก็ไปโรงพยาบาลไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทซึ่งเมื่อดิฉันทำงานที่นี่เนี่ยค่าใช้จ่ายผู้ป่วยนอกที่ฉันต้องจ่าย 2,000 กว่าบาทเนี่ยไม่ต้องจ่ายเพราะว่าเขามีคลินิกสำหรับพนักงานเลยก็คือฟรีหมดในเรื่องค่ารักษาพยาบาลค่ายา แล้วก็สำหรับ ผู้ป่วยใน ถ้าดิฉันต้องนอนเป็นผู้ป่วยในเนี่ยก็จะมีได้ปีละ180,000ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ได้รวมถึงครอบครัวก็ได้ด้วยทั้งพ่อแม่แล้วก็ สามีแล้วก็ลูกก็ได้ส่วนลด 50% สำหรับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนี้ นอกจากนั้นเนี่ยดิฉันยัง รู้สึก ดีใจที่ว่าเราไม่เคยสนใจเรื่องสุขภาพมากแต่ว่าพอเราเข้าไปทำงานปุ๊บเนี่ย เราได้มีโอกาสได้ไปฟังแพทย์บรรยายเพราะว่าในแผนกต้องจัดกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆในการออกนอกสถานที่แล้วก็เชิญแพทย์ของโรงพยาบาลไปบรรยายต่างๆที่ผ่านมาก็เพิ่งบรรยายที่เซ็นทรัลเวิลด์ไปเรื่อง อายุ 50 ปี up เนี่ยก็ยังมีสุขภาพดีได้อย่างไรแล้วก็ทำให้ฉันได้รับความรู้มากมายในเรื่องการดูแลตัวเองโรคภัยไข้เจ็บต่างๆการรักษาแนวทางรักษาแนวทางป้องกันซึ่งเป็นประโยชน์มาก ซึ่งบางอย่างดิฉันก็ไม่เคยคิดว่ามันจำเป็นขนาดนี้ก็รู้สึกว่าขอบคุณพระเจ้าจริงๆที่ว่าเมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าเมื่อเราให้พระเจ้านำพระองค์สัตย์ซื่อและพระเจ้านำในสิ่งที่ดีที่สุดจริงๆดิฉันมั่นใจว่าสิ่งที่พระเจ้านำทุกอย่างคือสิ่งที่พระเจ้า รู้แล้วว่าเหมาะสมและดีที่สุดสำหรับลูกของพระองค์เสมอ ท้ายสุดนี้ดิฉันอยากหนุนใจพี่น้องทุกท่านว่าพระองค์ทรงสัตย์ซื่อพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งลูกของพระองค์และพร้อมที่จะอวยพรลูกของพระองค์เสมอถ้าพี่น้องท่านใดมีปัญหาอะไรจงวางใจในพระสัญญาของพระองค์เพราะพระเจ้าทรงรักษาพระสัญญาของพระองค์เสมอที่มีกับทุกคนที่เหมือนที่ดิฉัน ที่ได้รับ การอวยพรของพระเจ้าในตลอดเวลาที่ดิฉันรู้จักพระองค์มา และสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่เพิ่งมาใหม่ในวันนี้ดิฉันอยากหนุนใจว่าถ้าท่านลองเปิดใจต้อนรับพระองค์ท่านจะรู้ว่าพระเจ้าทรงรักลูกของพระองค์ทุกคนและพร้อมที่จะอวยพรลูกของพระองค์ทุกคน และพร้อมที่จะ แก้ไขปัญหาในชีวิตของท่านและทุกปัญหามีคำตอบในพระเจ้าเสมอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ